วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หกโมงเช้า บรรยากาศสดใส ขอให้เป็นวันใหม่ที่มีแต่ความสุข ความสมหวัง โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ ยามเช้าที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ฟังเสียงธรรมชาติดูจ้า สุขสดชื่นสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เอ่อ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บรรยากาศเช้านี้ ช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกาพอดีเลยนะคะ สวยงามมาก เก็บบรรยากาศไว้ในแต่ละวันนะคะ บันทึกภาพแห่งความทรงจำค่ะ ล่อเหล่า มาดูบรรยากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยามเช้า หกนาฬิกาสิบสี่ นาทีโดยประมาณค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ประมาณว่าท้องฟ้านี่เปลี่ยนสีได้ทุกวัน และความสวยงามก็มีให้เห็นทุกวันนะคะ แปลกตาทุกวันจริงๆเลยค่ะ เสียงธรรมชาตินะ สวยงามมากค่ะ อื้อหือ สวัสดี ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องภาคใต้ของเรานะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมจ้ะ เห็นคลิปแล้วก็ใจหายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ เข้าไปช่วยได้อย่าง เอ่อ รวดเร็วปลอดภัย แล้วก็ห่วงใยประชาชนทุกคนค่ะ สวยเนาะสวยงาม อืม เอา ตากแล้วก็เก็บ อืมนู่นยายทางนู้นเลย อ่ะคุณแม่มาดำเนินการให้มาทำให้เลย ตากปูดตากปูดข้าวด้วยทางนี้ก็ข้าวอ่ะช่วงนี้ตากข้าวแดดจัดอยู่นะ ตัดนะ ช่วงกลางวัน อืม อ่ะแวะมาดูคุณแม่นิดหนึ่งตากข้าวให้ เรื่องแบบนี้ต้องไว้ใจเยริส เช้านะคะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ อันนี้หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สิบเจ็ดองศาเซลเซียสค่ะดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีนะคะ สวยงามสวยงามจ้าเก็บบรรยากาศแบบนี้แหละธรรมชาติธรรมชาตินะคะ มีให้ชมทุกวันจ้า ธรรมชาติกันจ้า ดวงอาทิตย์ส่องแสงแล้วนะคะ สิบเจ็ดองศาเซลเซียสวันนี้ที่สุรินทร์ค่ะ ศีขรภูมิ สวยสวยสวย ยามเช้าที่ยี่สิบแปดนะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ยามเช้าแบบนี้ก็อากาศดีมากเลยนะคะ สุขสดชื่นสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านนะ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยก็แล้วกันนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดมีอยู่สองสิ่งคือสุขภาพและความปลอดภัยค่ะ ยาย ยกก๋วยเตี๋ยวมอง
นี่ เอ็งดู
จุ
ก็เป็นยะเต้ดอลลี่เนาะ
นี่จะมาจุ่มจุ่มที่เราเลี้ยวอ่ะเอาจะดูหน้าแคบ
สามถุง
เพชรทอง
เออแพทพอง เอามาฟังเสียงธรรมชาติยามเช้ากันนะคะ วันนี้ไม่ใช่หมอกนะคะ เหมือนจะฝุ่นควัน <laughs> สวัสดีวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ นี้อุ่นขึ้นมาหน่อยนะคะสิบเจ็ดองศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงเช้าทักทายจากช่างปีศีขรภูมิสุรินทร์จ้า ชื่น สมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศไว้ค่ะ บรรยากาศไว้นะคะ นี่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี หกนาฬิกาโดยประมาณค่ะ อุณหภูมิวันนี้ สิบเจ็ด องศานะ นะคะ เพราะว่าเมื่อวาน สิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้อุ่นขึ้นนิดนึง อ่ะ อากาศกำลังดีเลยนะคะเนี่ย ช่วงเช้าที่บ้านค่ะ สวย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  ดีเช้าวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เช้านี้ท้องฟ้าโปร่งนะคะ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ กำลังดีเลยจ้า วันนี้เป็นวันแรกของเดือนก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สดชื่น สมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านนะ อยากได้ภาพสวยๆ อือฮึ ยามเช้า ของวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะ เริ่มต้นของเดือนค่ะ รอพระอาทิตย์ขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อุณหภูมิก็สูงขึ้นกว่าเดิม วันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อากาศกำลังดียามเช้านะคะ มีหมอกหรือว่าฝุ่นเนี่ย <laughs> อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังนะคะ สุขภาพแข็งแรงไว้ก่อน แล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ สวัสดีวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสจ้า อากาศกำลังพอดีพองามนะคะ นั่งจิบกาแฟเบาๆไปด้วยกันนะ สุขสดชื่นสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เริ่มสงสัยว่าหมอกหรือควัน <laughs> หนามากวันนี้ค่ะ สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ